สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ
ว้า วใส่เสื้อเหลืองด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาว่างไหมย่า
บุกอาณาจักรคุณยูโรโอ้ได้เสื้อองค์ปูค่ะสวัสดีค่ะ
ย่า สวัสดีค่ะ
ได้เสื้อปูแล้ววันนี้
เอาของมาส่ง
ของอะไร
พรุ่งนี้มาทำงาน
โอ้ ก็ให้เดินไปสลาว โอ้นี่สายยางที่ว่าอันพอพี่ดี
สายไฟ
โอ้ฝังดินไว้เจ้า ฟังดินสีไทยฟังดินเนื้อเลี้ยงน้ำกำแพง เนี่ยมันจะฝังมัน
เป็นจังไดไปลอกตามาไข้ละวะ
บ่ท่านละนั่นเที่ยครับที่ไปเดือนสิงหาอีกเดือนหนึ่งไปเดือนอีกกันยาอีกเดือนหนึ่ง
ลอก บ่อันโรงพยาบาลอันศรีนครินทร์น่ะบ่ค่ะ
ครับ สีขดันสีขลิ้นบ่ไปแล้ว
บ่ไปแล้วไปสายสา
ไปศูนย์แล้ว
ศูนย์โรงพยาบาลศูนย์
ครับ
อ๋อจ้ะ
เอาอุปกรณ์ลงไว้ พรุ่งนี้มาเริ่มงานทางเพื่อนอันนี้
อุปกรณ์
นี่นะคะมาบุกอาณาจักรพี่ยูโรนะคะ
สร้างสิเฮ็ดข้อขังพุ่นเด้อน่ะสิเฮ็ดข้อขังหยังนั่นน่ะ
อันนี้ขังหมา
บ่
เพราะว่าสิกลับบ้านไปบ่ขังบ่ได้แหมมันไปกัดไก่เข้าเจ้า กัดไก่ไก่เข้าเจ้าเท่าใดจักตู่ห้าตู่ไก่ตีเข้าเจ้าแหมเข้าเจ้ามาบอกก็เลยว่าปรับไหมเท่าใดเข้าเจ้าว่าบ่เอาเงินนำบอกว่าทอดหน้าขังไว้เลยก็เลยเฮ็ด
อ๋อ เฮ็ดเฮ็ด
อืม
กงมันบัดนี้
แม่น
ใครตัวเขาบ่เอาเงิน
แล้วเขาบอกเงินเขาก็เว้าดีอยู่
อ๋อ
เขาเป็นฮอดอบตเอียงสอท่อเขาพุ่นน่ะ
เออดีดีดีเขาบอก
โอ้
มา
เอาเงิน
มาถึงเขาวัดดีพุ่นเด้วัดตัว
บัดโทษดิ
อ๋อ
สอทอด เออ ดีเนาะ วัดดีมาท่อ
น้ำเต็มสระเลยซื้อปลามาเลี้ยง
โอ้ปะ
ไปชมไปดูต้นไม้พี่ยูโรบอก
เราเราปะพาย
ดูต้นไม้ โอ้ น้ำฝนตกแล้วน้ำ
น้ำเต็มสระ
ปะเรือเรือเรือปุ๊
ขึ้นเนาะ อันนี้บอที่เพื่อนอันเพื่อนเก็ดนี่ไงที่พี่ยูโรทำปลูกไว้นี่ย่าแล้วเพิ่นก็ได้ทำอันนี้รอบก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ถ้าบอถ้าบอรอบไว้ก็
ต้นดอกพังพวย
คนมากับเยียบล่ะ
อืม
โอ้มีเรือด้วยย่า
มาเบิ่งเรือนี่ มืดลงไปพายเรือไหมมืด
อะเราก็พายได้นะ
อืม
ไปพา พาพี่ยูโรไปดูสวน
นี่ไง
อันมันโทรศัพท์มันคือบ่เอามาถ่ายบักนี่
อุ้ย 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 ข้าวโพดมีลูกแล้ว
ต้นทุเรียนที่ลุงปลูกไว้โต
โอ้
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีข้าวโพดบ่
แล้ว
นี่ข้าวโพดใครปลูกมีลูกแล้ว
ทุเรียน
สงสัยคุณยูโรตอนกาวสิกลับเยอรมัน
พี่ยูโรปลูกข้าวโพดได้ลูกแล้วเนี่ย
ทุเรียนทุเรียนโตแล้ว
เขาเลิกบ่
อืม
หืม
เขาเลิกบ่
อะไร
เขาปวด
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
เลิกปานไหน
โอ้
โอ้
นี่นี่นี่กล้วยกล้วยหอมเขามีอันนี้ไว้ เอาไม้มาค้ำไว้นี่
เอาต้อง ต้องให้เอาไม้มาค้ำ
เออก็ต้นมันอ่อนนะ
ใจ
ต้องเอาไม้มาค้ำไว้ได้เห็นชะ
บอกต้องบอกน้องชายเพิ่น
ชะอมตัดโอ้คือชะอมเพิ่นตัดออกไปเลยเนาะ
มูน่ะหัวปีคือบ่หัก หัวปีโอ้ยหักหัก
ฮักเลยนะต้นน่ะฮักแล้วนะข้างหน้าเจะเน้นอยู่อะ
ฮัลโหล
แม่นหักแล้วนี่
ครับ
ด้วยนี่
เออ ตัวนั้นได้ตัดได้หั่นนั่น
เออตัดแล้วนี่หักแล้ว
ตัดแล้วหักเหรอ
ใส่เอามีดมาตัดแม่
เขาบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้เนาะ
หักแล้วเนี่ยต้องตัด
อืมหกปีแล้วก็มา
อืม
ยากก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้อ๋อสร้างเพิ่นยังเฮ็ดกำแพงอยู่บ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้ โห ตะไคร้ตะไคร้
มีแต่ต้นสักเนาะเนาะ
แม่นต้นสางนี่ต้องยึดไว้
ทำไมยึด
เอาเอา
เอ็นเหรอ
ปกติเขาก็มัดไว้อยู่ เอ้ารูดอันนั้นลงมาทำไมไปเฮ็ดของเพิ่นอีก เอ้า
อืมให้มันแข็งให้มันอยู่
เดี๋ยวเพิ่นขุดบ่เลิกบ่มัน
อืม
คุณบ่เลิกหั้นแหล้วมาพาไปดูสวนหน่อยอยากดูต้นไม
เขาตัด เขารีดต้นใบตองออกหมด
้
ถ้าต้นไม้สักนี่โตกับต้นมะม่วงมาอันนี้มันเฮินได้อยู่บ่ซะมันนี่
เลย
ฝนมันตกน้ำเต็ม
ฮะ แต่มันก็
นี่เลยอะ
จะรู้อยู่ว่าบักบักม่วงเนี่ยอยู่บ่เป็นหมาก
เต็มคลองเลย
ฮะ
เต็มคลองเต็มสระเลย
บักม่วงเนี่ยบ่เป็นหมาก
คันต้นอันซักขึ้นนี่บ่
แม่น
แม่นจักรวาลนั่นนั่นล่ะ
บักม่วงจะบ่เป็นหมาก
แม่นมันละงามหมดแม่นบ่ต้นไม้มันใหญ่เลยเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้แดดเนาะ
เออดูดูพี่น้องใบมัน ใบใหญ่ อะไรมักลิ้นไหมเป็นละบ่อืมค่ะเราก็วันนี้เราก็บุกอาณาจักรนะคะ ของคุณยูโรนะคะธิดาเศรษฐีนะคะบ่าวมืดมาส่ง
คือใดเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดหยังก่อนให้เฮ็ดหยังก่อน
เครื่องอุปกรณ์
มันก็สิเป็นลากมันไป
เดินไฟบ่
เออมาในศาลานี่
อ๋อ เดินไฟมาศาลานี้
แม่น
ที่เพิ่นให้มาเฮ็ดน่ะ
แม่นขุดดินมันนี่แหละ
ต้องขุดบ่ขุดแล้วก็วางวางท่อไฟแล้วก็ดึงลากสายไฟมาติ
อ๋อต้องขุดดิน
แม่นแล้วก็มีปลั๊กไฟไว้นี่
อืมเพิ่นสิมาปะปิกนิกอยู่นี้เพิ่นบ่
อืมค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมีปั๊มน้ำอยู่นี่
อ๋อเพิ่นสิมาเสียบปั๊มน้ำ
เอาสิปั๊มน้ำต้นยำแรง
อืม
ขึ้นมาโหด
พอดีมันมีปั๊มน้ำอยู่
ต้นไม้ โอ้ มีปั๊มน้ำ
มีปั๊มน้ำอยู่
อืม
ไว้ยามแลงเพราะว่าตัวนี้มันบ่ได้มีหยังเพราะมันเปื่อยๆมาอยู่นี่
ต้น ต้นอันนี้ก็หลายแท้เนาะ
โอ้ได้ปั๊มปั๊มน้ำ
เราย้านมันซอด เราย้านไฟดูดน้องเรานี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
โอ้ มันมันไม่ได้อันนั้น
พูนมันว่าแต่เรือนเราพู้น
เออ นั่นแหละมันมันไม่ได้สายท้อดิน
บ่รู้ว่ามันขาดหม้องใดนี่มัน
โอ้ เราก็เลยแบบเฮอเสื้อท้อบัดนี้
เลยบอกว่าใส่ท่อฝังดินมาเลย
อะ ทางดินมาเลยบัดนี้
ปลั๊กมันก็สิอยู่พี้ล่ะบัดนี้
ปักมาเนาะมันมีโหบ่มืด
เราเรามาเรามานั่งเล่นอยู่นี่เราก็สิเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ไปพร้อม
มันบ่มีโหบ่หั่นน่ะ
บ่รู้คือกัน
ฝนตกแห้งน่ะก็อย่ามันโหเด้
ข้อยก็บ่รู้ เจ้าอยากรู้อยู่บ่เจ้าก็จะไปเสียบไฟเจ้ายางจับมันเด้อ
หืม
ลูก
ให้มึงจับก่อนเดี๋ยวกูสิจับยำหลังบักนี่
ฮะเจ้าอยากรู้เนาะ
ลูกก็ได้
ข้อยบ่ได้อยากรู้เฮ้ย
อืม
ลูกก็สิวงสิปลงพระชนแม่ซะเหลือเกิน
อืม อืม อันนี้ก็สวยเนาะ FC อันพายเรือนี่นะ
ใบ อัน
เอาดอกบัวมาปลูกนะ
นี่ย่านี่ อันต้นอันนี้นี่ต้นลิ้นจี่บ่
แม่นต้นลิ้นจี
อันหญ้าอันเจ้าสู้นี่ก็หลาย
เวลาอันนี้เนอะที่เขานั่งพูดคิดยาก
อืม
ผักบุ้งก็บ่ปานใด
นี่ ผักอันนั้นอันลงพายเรือเลาะคลองนี่ไปเลย
เขานั่งอยู่
ดงเรือน้อยลอยวน
น่านร้องเพลงเพราะ
อ้าวอีหลีได้ลงเรือน้อยลอยวน
สมอนเว้ย
ในสายสนห่วยละหาย
สาหร่ายที่
ทั้งมีบัวบัวตูมบัวบาน
เก็บผักบุ้งไปเลาะซอยนั้นไป
ไปอ้าวไผพระโทมาหาคอยบัดนี้
นี่เด้
มาเพิ่มมาไฟบ่แมง
นี่หนอนนี่
นอนกินบ่เอาอ้อละแม่
โอ้ย
ออก
ใส่
ออกเลย
แล้วคนนี้ดีค่ะ
บงกาบ
บงเผอ
ต้นอะไร
บงกาบ บงหาร
โอ้ย
ต้นยางนา
นี่นั่น
บงหานโอ้จำไม่ได้ละบงหานนี่เสอะ
ลำ
ฝุ่นเต็มเลยฝุ่น
อ่าจำไม่ได้มันเป็นบงหาน
มันเป็นอย่างยาม
ถ้าเป็นบงกะเลนโอ้ยมันคันเลยแหละ
แสดงต้น
เฮ้ยเป็นพื้นนี่แหละ
แสดงต้นไอ้เนี้ย
เป็นพื้น
เป็นแสบปวดแสบปวดร้อนนี่แหละ
อร่อย
อืม
แซ่บอีหลี
เอาใบก้อนมาฉีด
ปุ๊
เอาอันนี้มันเป็นกล้วยเผลอนี่กล้วยหยังนี่กล้วยเผลอนี่เฮ้ยคือเป็นแบบนี้กล้วยนี่แหละ
แสดงต้นเนี้ยอร่อย มันเป็นนี่นั่นแล้วมันเป็นอะไรนะไอ้ไอ้ไอ้ลายลายแดงลง
ปล่อย
เอากล้วยตานีบ่แม่นหวะกล้วยรีบ
อืมกล้วยตานี
โอ้ยรีบ
ๆอืม
กล้วยตานี
นี่ต่อไปเราก็จะได้มาเก็บเห็ดละโงกบ้านคุณยูโร
กล้วยตานี
ปวดบู๊ย
บางหวีเหี่ยวเขาจะว่า
ละโงก
นี่แหละ นี่แหละคอยสิเอาปุ๋ยใส่ให้มันเป็นแบบนี้แหละใกล้บ้านค่อยนะมันติดก่อนคอยสิใส่ปุ๋ยคอก
เอาวันนี้มาแข้ง
ใส่ปุ๋ยคอกต้นไม้ยางนะจะให้มันใหญ่ขึ้นจังซี่ล่ะ
ก่อนพี่ยูโรจะไปอะ พี่ยูโรเอาอันเนี้ยมาฝังไว้ตามกกนี่นะเห็ดเห็ดไอ้นั่น
อืม
เห็ดไอ้
ไปกินแฮด
เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะฝ้ายไปบันนี้ลอกไป
ฮะ
แปดนาทีแล้ว
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดินทางกลับนะคะนี่ก็
แต่นาทีแล้วป้าแต่นาทีแล้ว นี่เหรอสะเดา
พี่ยูโรอยากดูสวนนะคะ ก็มาดูเด้อสามช่อง
สะเดา
ป้านี่ตึงแล้ว
อันนี้ตึงเลยกินได้เลยนี่ค่ะ
ฮะ ยังตึงที่ไหน เบี่ยมอยู่เลย
นี่แหละฝนตกมันก็จะประมาณนี้นะคะฝนตก
หนูเขาเป็นห้างใจเนี่ย อันนี้ก็ดอกกระเจียว
ตกพอที่ไหนก็
นี่ค่ะนี่นี่นี่ใบผักติ้วนี่เก็บแม่
ปลา นะ ไปกองตะไคร้
เอาไปกินกับเหอ
กินกับลาบกินกับเจียวกับปุ่นนี่
เออมืดอะแม่
นี่ไง
มืดอะแม่
ป้าน่าเก็บนะ
บ่
เอา
กินกับเจียวกับปุ่น
อืม
อันเนื้อนั่นเด้ลาบมึงกินเบิดละบ่
นี่เด้ใบมักตูมักตีมนี่
เก็บก่อนนะคะ FC ขอในเด้อขอข้ามทวีป
เดี๋ยว น่าเก็บผักติ้ว
จักสิเก็บไปหยังเนาะยังบ่เห็นมีงูมีงูเป็น
มีแกงเฮ็ดแกงเฮ็ดเลย
อันกินไม่ได้นี่แหล้วก็เท่าเก็บ
โอ้ต้นบักตูมก็หลายอยู่หน้าน่ะ
อยู่สาย
ที่หน้าบ้านลุงนี่บ่เห็นบ่ต้นบักตูม
ต้นมะตูมจ๋าบ่
บ้านลายอยู่หน้าบ้านลูก
ลูกบอกว่าเก็บทำไมลูกวะ
มองไม่ว่า
พี่โรบอกว่า
บ่มืด
มาถ่าย
ที่ร้านนอกอะครับนี่
สวนให้ดูหน่อย
โดมพริกนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วย
ผมก็มาถ่ายให้ดู ดูที่เสีย
เออ
อีหยังดิอ๋อเยอะ
อะไรนะ
เว้ย มาหล่นทั้งนานแล้ว
ฮะ
อีหยัง
บุ้งนี่
บ่งบ่
นี่เก็บใบพักรถไปลวกเจ้า
กินผักกินหญ้าบ่
ใบต้นมะเงก
นี่
ต้นมะเงก
ต้นมะม่วง
เห็นแต่เครื่องมันเครื่องตาเนี่ย
เออ
เนี่ยสวยแล้ว
เบามืดอดไม่ไหวนะคะอ้าถ้าว่ามันสิหักไว้บ่มืด
อันนี้ก็
เอาไป
ถ้าบ่ออก
ออก
หน่วยมันจะบ่ใหญ่เด้
แมน
มันจะรีบ
เออ
เดี๋ยวนะ
เอาไปให้เล่าแกงใส่ไก่
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เอาไปกินกับยำผัดไทยป่ะเฮ้ย
หึ
บ่เอาไปแกงใส่อันนั้น
คนกับแก้วนั่นนี่
ทำเนาะ
ต้มกินกับป่น
อ้าว ตัด ตัดเบี้ยเลย
เป็นไดเสื้อใครว่าว่าต้นมะรุมนี่
หน่อยตัด
ตัดเกลี้ยงเออต้องตัดลง
ต้นเผืออะทะเวา
อันนี้ก็
ฮะ กันว่าผักอีหุ่มนั่นไม่ใช่ กันว่าผักเพนเลยว่ากันว่าผักเพนว่าต้นผักกุ้ม เออ กันว่าต้นผักกุ้มกันเว้าน่ะ
อ้าวมีมะม่วงมะม่วงน้อยอยู่นี่ไง
เฮ้ยมะม่วงหลงงูตัวนี้
อ่ามะม่วงลงฤดูบ่นี่
มะม่วงลงเพื่อนนะเนี่ย
มะม่วงสามฤดูแน่เลย
โอ
นี่ค่ะสำหรับ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เนอะ จะเป็นมะม่วงสามฤดู
แล้ว
ค่ะ
แน่เลย
เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจ
สวยมากเลยนะคะ อาณาจักรที่ยูโร
อาณาจักรคุณยูโร
อันต้นไม้หน้าหนาว
สวัสดีค่ะ